Recap คืนหมาหอนก่อนบินของ แอนนา เสืองามเอี่ยม แอนนาเอากระเป๋าไปกี่ใบ ชุดราตรีเสร็จหรือยัง Signature Walk ของแอนนาเป็นแบบไหน และ 5 ประเทศที่แอนนาอยากจับมือมากที่สุดมีประเทศอะไรบ้าง วันนี้เราจะมา recap ให้ฟังกันครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับผมที่ แอนนา เสืองามเอี่ยมของเรานะครับ Miss Universe Thailand จะบินลัดฟ้านะครับไปที่ New Orleans เพื่อร่วมประกวดบนเวที Miss Universe 2022 ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมทางเพจของ Miss Universe Thailand นะครับก็ได้ทำการไลฟ์สดนะครับโดยแม่ปุ้ยโอปอลแล้วก็แอนนาเสือนะครับก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับก่อนที่จะบินไปในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งแอนนาเสือเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่ไปปฏิบัติธรรมมาบอกว่าไปปฏิบัติธรรมมารู้สึกตัวเองอ่ะจิตใจสงบมากขึ้นมากเพราะวันหนึ่งอ่ะกินข้าวแค่วันละ1มื้อแล้วก็เดินจงกรมวันละ8ชั่วโมงเลยแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่ไปปฏิบัติธรรมมาทำให้จิตใจตัวเองอ่ะสงบมากขึ้นแล้วก็มีเหล่าแฟนคลับหลายคนนะครับไปถามถึงกระเป๋าว่าแอนนาเสือเนี่ยได้เตรียมกระเป๋าไปทั้งหมดกี่ใบนะครับซึ่งแอนนาเสือก็บอกว่าปีนี้นะครับเอาไปทั้งหมด12ใบและ lookbook แต่ละ lookbook บอกเลยว่าปังมากมีการซ้อมการเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบอย่างรวดเร็วไว้แล้วพร้อมสู้ทุกสถานการณ์นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการพูดถึงนะครับชุดประจำชาตินะครับซึ่งแม่ปุ้ยก็ได้แง้มว่าชุดประจำชาติเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีความเรียบหรูสวยดูดีมากๆแล้วก็แอบแง้มไปว่าจะพาแอนนาเนี่ยเข้ากองประกวด Miss Universe ในวันที่3ตอนบ่าย ในเรื่องของชุดราตรีนะครับผมแอนนาเนี่ยก็มีส่วนเลือกแล้วก็ส่วนตัดสินลง detail กับทางดีไซเนอร์ด้วยนะครับซึ่งแอนนาบอกว่า ชุดราตรีในแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีการเดินที่แตกต่างกันและแอนนาบอกว่าก็มีการซักซ้อมเกี่ยวกับ Signature Walk จะเรียกว่า Signature Walk ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ไม่เคยเดินแบบนี้ที่ไหนมาก่อนแล้วก็เป็นการเดินที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ปังมากและนอกจากนี้นะครับผมแอนนาเนี่ยก็ยังได้พูดถึง5ประเทศนะครับที่อยากจะจับมือด้วยสูงสุดนะครับผมซึ่งแอนนาก็ให้เป็นประเทศโคลอมเบียฟิลิปปินส์เวเนซุเอลาบราซิลแล้วก็ยูเครนนะครับซึ่งแอนนาบอกว่าทั้ง5ประเทศเนี่ยคือเก่งหมดเลยอยากจะจับมือกับทุกคนเลยใครก็ได้ แอนนานะครับก็ยังทิ้งท้ายนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้แอนนาทุกกำลังใจที่ทุกคนส่งมาแอนนาสัมผัสได้นะครับแอนนาก็บอกว่าทำให้แอนนาเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักแอนนามากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแอนนาก็จะทำให้ดีที่สุดครับมาพูดกันถึงสายสะพายของ Miss Universe ปีนี้กันบ้างนะครับผมกับสายสะพาย Sash อันใหม่นะครับของ Miss Universe นะครับซึ่ง Sash นี้นะครับผมได้มาจากแบรนด์ The Sash Company X Miss Universe นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าคอนเซปต์ดีมากเป็น Sustainable นะครับเป็นการใช้วัสดุธรรมชาติแบบ 100% นะครับแม้กระทั่งเพชรแบบที่ติดอย่างเงี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ทำมาจากแบบธรรมชาตินะครับบอกเลยว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสุดๆซึ่งเต๋าชอบคอนเซปต์นี้มาก และตัวฟอนต์ตัวสายสะพายดูมีความทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์กับปี 2022 อ่ะมากๆแต่ก็ยังคงไม่ทิ้งกลิ่นอายของความเป็น Miss Universe อยู่ แล้วก็เขาจะมีความแบบเป็นป่าๆเนาะแบบว่าขึ้นมาหรือว่าปีนี้แอนนา เสืองามเอี่ยม เสือจากป่าจะมง ยังไง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอนนา เสืองามเอี่ยมของเราเยอะๆนะครับ ใครว่างก็อย่าลืมไปส่งแอนนานะครับ กันที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะ